ดูคุณผู้ชมแม่ปานจะพามาดูเพลี้ยค่ะ
เต็มเลย
เห็นไหมคะคุณผู้ชม เพลี้ยดำด้วยนะคะ เต็มเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชม โอ้โห ดูสิคะ เห็นไหมคะ
มีทุกต้นเลย
ขนาดแม่ปานไม่ค่อยมาดูแค่วันสองวันนะคะเนี่ย เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ดำเต็มเลย เดี๋ยวแม่ปานจะพามาทำสูตรไหนเราไปดูกันเลยนะคะ ดูสิคะ มีทุกใบทุกต้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามาทำไล่เพี้ยไล่แมลงไล่มดนะคะ ก็มีขี้เถ้าค่ะ ขี้เถ้าหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำสิบลิตรนะคะ แม่ปานจะใช้ แล้วก็ฟอกกี้ใส่น้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็กาแฟค่ะ แม่ปานใช้กาแฟอีกทีวันนะคะ ใครมีกาแฟแบบไหนก็ใช้ได้นะคะ กาแฟนี้ก็มีคาร์บอนนะคะ มีโพแทสเซียม แถมแมลงไม่ค่อยชอบด้วยนะคะ ขี้เถ้านี้ก็มีสารซิลิก้าซิลิคอนนะคะ กันไล่มดไล่แมลงไล่เพี้ยได้ด้วยนะคะ ดีด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่ลงไปเลยนะคะ ขี้เถ้าถ่านหนึ่งถ้วยนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรนะคะ ค่ะแม่ปานก็จะคนนะคะ คนให้เขานอนก้นก่อนนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ น้ำขี้เถ้าเราต้องคอยให้เขานอนตกตะกอนนอนก้นก่อนนะคะ แล้วแม่ปานไม่ต้องคอยนะคะ ใช้นี่เลยค่ะ แม่แม่ปานทำไว้ใส่ปิ้งเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะแม่ปานเปิดฝา แม่ปานก็จะใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ครึ่งหนึ่ง ที่เหลือเราก็ไปใส่กับน้ำสิบลิตรนะคะผสมแล้วก็ไปลดราดทางดินนะคะ น้ำที่เราแช่ไว้นี่ก็ปล่อยให้เขานะคะหนึ่งคืนเราค่อยเราค่อยมากรองใส่ขวดไว้นะคะ ค่ะแล้วเราไปฉีดพ่นกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาฉีดพ่นเลยนะคะเห็นไหมคะมดเต็มเลยค่ะ ฉีดให้กระเด็นกระดอนไปเลยนะคะ ฉีด ใบข้างล่างเขาด้วยนะคะ ฉีดเลย โอ้โหดำจังเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เราต้องเอาออกเลยค่ะ ฉีดออกให้หมดเลยนะคะ อย่าให้เหลือ ติดกับมือแม่ปานเลยเห็นไหมเห็นไหมคะคุณผู้ชม ออกมาเต็มเลยค่ะ เราต้องทำบ่อยๆนะคะ ทุกๆสามวันนะคะถึงจะได้เห็นผลนะคะ เอาออกให้หมดทุกใบเลยนะคะ เราฉีดพ่นแบบนี้แล้วปล่อยประมาณไว้สัก สิบห้านาทีแล้วเรามาดูอีกนะคะ แล้วเราก็มาลดน้ำตามค่ะ กลิ่นกาแฟแมลงเขาไม่ค่อยชอบด้วยนะคะ กลิ่นเขาแรงมากค่ะ กาแฟกับน้ำด่างขี้เถ้า ได้ผลดีนะคะ เห็นไหมคะ เพี้ยเต็มเลยค่ะ เต็มมือแม่ปานเลย ค่ะ แล้วคุณผู้ชมมาดูนี่ค่ะ ที่ใช้บ่อยๆนี้ไม่ค่อยมีนะคะ ทำบ่อยมากเลยนะคะ สองต้นนี้ค่ะ ดูค่ะ ไม่ค่อยมีค่ะ หายเกลี้ยงเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ดีมากเลยค่ะ กาแฟกับน้ำด่างขี้เถ้า คุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ ได้ผลดีมากเลยนะคะ สูตรนี้เห็นผลทัน ทันตาเราเลยค่ะ ตายเรียบเลยนะคะ กระเด็นกระดอน เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเรามาลดน้ำ ราด ราดทางดินอีกทีนะคะ ค่ะ ครบสิบห้านาทีเราก็มาลดน้ำนะคะ ลดเลย ลดต้นนี้ด้วยนะคะ ใช้บ่อยๆไม่ค่อยมีนะคะ ค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ